สวัสดีครับ อยู่กับผมติวเตอร์พาทิศ หริจันทนะวงศ์นะครับและ
ผมป้างปราชญ์ ญาณสิทธิ์ครับผม
ครับผมทั้งสองคนวันนี้ก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้คือวันอะไรป้าง
วันนี้คือวัน PAE ครับผมหรือว่า
PAE คืออะไร
ปรับพื้นฐาน
เพื่อที่ว่าน้องที่ขึ้นม.4 ใหม่ๆ จะได้มาปรับพื้นฐานกัน
ให้รู้จักเพื่อนใหม่ก่อนอะไรอย่างนี้แบบแล้วก็ได้รู้ว่าโรงเรียนเตรียมเราเรียนอะไรบ้างนะครับ
อีกอย่างที่เป็นไฮไลท์นึงก็คือว่าโรงเรียนเราอ่ะเปิดเทอมแล้วก็มีอะไรใหม่ๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น
ห้องสารานุกรม
ห้องสารานุกรมห้องใหม่ๆเนาะ
ประชุมใหม่
ประชุมใหม่
ใหม่
หลังคาใหม่
แอร์ใหม่
แอร์ใหม่อีก 2 ตึกด้วยนะฮะ
ครับผม
ทำไมเพิ่งมาสร้างตอนนี้อะ
คือโรงเรียนเราต้องอธิบายกันว่าเราเป็นตึกเก่าก็เลยเรื่องการปรับปรุงไฟฟ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่ก็โรงเรียนก็กำลังพยายามทำให้ทุกตึกเนี่ยทัดเทียมกันอยู่
ใช่ก็ทำให้ทุกคนแบบเรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกให้ทุกคนนะ
ใช่
แล้ววันนี้นะผมเรามีอะไรพิเศษบ้าง
ก็คือเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆนะครับว่าเปิดเทอมวันแรกเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับน้องๆเฟรชชี่เลย 79 รุ่นเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ
79รู้สึกไงบ้าง
สดๆเลย
สดๆเลย
ใช่ครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
รับชมกันได้เลยครับ
อันนี้เป็นน้องสินเยอะหมดเลยหรือเปล่า โอเคครับผม เยี่ยมมาก โอเคนะครับ โอเค สินเยอะเยอะมากนะครับตอนนี้ น้องสินเยอะ น้องสินเยอะเยอะมากนะครับตอนนี้ น้องสินเยอะเยอะมาก เหมือนได้เป็นสินเยอะทั้งโรงเรียนเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับโอเค นะครับแล้วก็รู้ยังว่าอยู่ตึกไหน
ตึกศิลปะ
รู้ว่าตึกศิลป์มีแอร์ไม่แอร์
มันร้อนค่ะแต่ว่าปรับได้ค่ะเพราะว่าไงก็ต้องอยู่อีก3 ปีอยู่แล้ว
3 ปีนะครับ3 ปีเตรียมของน้องที่วาดไว้เป็นยังไง
ก็คิดว่าก็อยากรู้จักเพื่อนไว้เยอะๆเพราะคิดว่าก็คงไม่ได้รู้จักทั้งชั้นหมดนะคะ
ก็อยากให้ผ่านทุกวิชาค่ะ ก็ข้อสอบน่าจะยากก็ขยันเอาไว้นิดนึงค่ะ
น้องๆครับพี่รบกวนเวลาว่างสัก 2-3 นาทีได้ไหมครับ ว้าย
ขอบคุณมากครับ
เจอ FC ค่ะ
ร้อนมากเลยขอบคุณมาก
ไม่
พี่พิธีกรอะไรไอ้ที่อยู่
ไม่มีกูก็ไม่มีมัน
โอเค
ไม่มีใครทำให้มัน
โอเค
มันทำเองไม่ได้หรอก
คนนี้ช่วยพี่มากเลย
น้องเคยดูติดรักวิทย์ป่ะครับ
ดูชอบ
พี่ทำครับ เห็นไหมครับ
เธอคือคนที่ใช่ แต่ฉันจะไม่บอกไป
ต้องให้ความร่วมมือพี่นะครับ
แฟนคลับแล้ว
ก็ครับน้องคนแรก
นิโคค่ะ
น้องนิโคนะครับผมโอเคน้อง
พราวค่ะ
น้องพราวครับ
สาลีค่ะ สาลีค่ะ
ครับน้องอะไรฮะ
ออมค่ะ พายค่ะ พาย มิ้นค่ะ ขิมค่ะ
ขิมครับน้องอะไรครับ
ข้าวหอม
เดี๋ยวพี่จะมี IG ขึ้นข้างล่างให้นะครับ นะครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างครับผมวันเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอม
ก็
โอ้ดูโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนแรกโอเคคนแรกไม่เอาคนที่สอง
ก็โอเคค่ะ ก็ดีได้เจอแบบเพื่อนใหม่เยอะมากแบบวันนี้
โอเคครับวันนี้เป็นไงบ้างครับอย่าตอบซ้ำกับคนนี้นะครับ
ก็รุ่นพี่ใจดีมากค่ะ ทุกคนต้อนรับดีมากค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็สนุกดีค่ะ
หอประชุมเป็นไงบ้างหอประชุมโรงเรียนเตรียม
ร้อน
แน่นอนนะทุกคนคิดเหมือนกันหมดเลยร้อนเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็โอเคค่ะ
โอ้ยตอบยาวมากโอ้ยเข้าใจหมดเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอเคค่ะ ก็
เฮ้ยอย่าตอบซ้ำกันนะอย่าตอบซ้ำกันผิดกฎมารู้สึกไงบ้างวันนี้
ค่ะตกใจค่ะ คนเยอะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็สนุกค่ะ อาจารย์พูดเยอะมาก
ก็ดีค่ะ เริ่มค่อยๆ ปรับตัวกับโรงเรียนแล้วก็เพื่อนๆขึ้นเรื่อยๆ
ไปสัมภาษณ์น้องๆนะครับผมที่กำลังนั่งฟังอย่างมีความสุข
กรุณาใครที่เล่น Facebook นะคะกรุณาเข้าไปกดไลค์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 นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธนโชติสุภกิจครับ ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธครับ อยู่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 English Program ครับ วันนี้ผมรู้สึกว่าได้ความรู้เรื่องการเรียนมากครับ และตอนนี้ครูเนี่ยครับ ครูเขากำลังอธิบายห้องสมุดอยู่ครับ ครูเนี่ยเขาอธิบายได้ทำน่าสนใจมาก ผมก็กะจะเข้าห้องสมุดทุกวันเลยครับ ตอนนี้ผมขอเล่นเกมต่อแล้วครับ ขอบคุณครับ
ผมชื่อพีพีครับ
ก็ผ่านไปแล้วนะผมกับบทสัมภาษณ์แล้วก็ความคิดเห็นของน้องๆ ในวันนี้นะผมวันปรับพื้นฐาน วันนี้เป็นวันใหม่ ๆ ของน้องเป็นวันที่น้องได้เจอสิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่ เจอสังคมใหม่ เจอ แอร์ใหม่ก็ได้ <laughs> ใช่ ก็เรียกได้ว่าโรงเรียนเตรียมเราก็พร้อมที่จะปรับปรุง
ใช่พร้อมจะพัฒนาก็คือพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยให้ เรียกได้ว่าเป็นไปอย่างดีเยี่ยม แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยมีความสะดวกที่จะได้ศึกษาวิชาความรู้ได้อย่างแบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบนั่นแหละ3 ปีโรงเรียนเตรียมเนี่ยมันสั้นมากนะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆรู้ว่าพี่ๆเนี่ยรักน้องแต่ยังไม่เห็นหน้าจริงๆใช่
อ่ะครับและผมติวเตอร์พาทิศ หริจันทนะวงศ์และ
ผมป้างปราชญ์ ญาณสิทธิ์ขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี
ครับ